หนึ่งในแฟรนไชส์ที่อยู่กับพวกเราชาวเกมเมอร์มาอย่างยาวนานก็คงหนีไม่พ้น Resident Evil ตัวเกมภาคที่ 1 ออกมาวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1996 ทำให้อายุของแฟรนไชส์นี้ปาเข้าไป 28 ปีแล้ว Resident Evil จึงมีฐานแฟนคลับที่หลากหลาย พร้อมกับมีเกมออกมาตั้งไม่รู้กี่ภาค ในแต่ละยุคสมัย เกมแต่ละภาคของ Resident Evil ก็จะมีการปรับเปลี่ยน gameplay เพื่อให้เข้ากับแฟนคลับในยุคนั้นๆ ทั้งการเล่นแบบ Fixed Camera Third Person Shooter หรือล่าสุดที่เปลี่ยนเป็น First Person Shooter ในภาค 7 แล้วก็ภาค Village แต่ถึง gameplay จะเปลี่ยนไปยังไง มันก็มีอย่างหนึ่งที่เกม Resident Evil ไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือศัตรูภายในเกม หลายคนมองว่าศัตรูภายในเกมถ้าไม่ใช่ซอมบี้ก็คงเป็นอาวุธชีวภาพ แต่สำหรับผมศัตรูตัวหลักภายในเกมที่ร้ายแรงที่สุดก็คือไวรัส พวกเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับอาวุธชีวภาพหลายๆตัวภายในเกม แต่พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังของพวกมันมีไวรัสตัวไหนซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกไวรัสตัวแรกของจักรวาล Resident Evil เป็นไวรัสที่ร้ายแรงที่สุด อันตรายที่สุด รวมถึงเป็นต้นแบบของไวรัสตัวอื่นๆภายในแฟรนไชส์นี้อีกด้วย ไวรัสที่ให้กำเนิดจักรวาล Resident Evil ขึ้นมา Progenitor Virus ภายในจักรวาลของ Resident Evil ไวรัสจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือไวรัสที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และไวรัสที่เกิดจากการทดลองของมนุษย์ Progenitor Virus เป็นไวรัสที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ และถือว่าเป็นไวรัสที่อยู่มาอย่างยาวนานมากที่สุด ได้มีการวิเคราะห์ว่าตัว Progenitor Virus เนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์มาหลายร้อยล้านปี ซึ่งการมีตัวตนอยู่ของมันก็ส่งผลให้สภาพแวดล้อมของโลกเปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัย คุณสมบัติของมันนับว่าเหนือกว่าไวรัสทั่วไปอย่างมาก เพราะว่าตัว Progenitor Virus สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้มันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่าง อวัยวะ ปฏิกิริยาเคมี และทุกอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อให้กลายพันธุ์ไปในรูปแบบใดก็ได้ ความสามารถนี้ถูกเรียกว่า DNA Mutation Factor นอกจากนี้ตัว Progenitor Virus ยังต่างจากไวรัสทั่วไปตรงที่มันสามารถแพร่เชื้อเข้าไปยังสิ่งมีชีวิตใดก็ได้ ตั้งแต่สัตว์ พืช หรือแม้กระทั่งแบคทีเรีย ทำให้มันเป็นไวรัสที่มีความอันตรายสูงมาก หากไม่ถูกจัดการอย่างถูกวิธี แต่ตัวมันเองก็เป็นไวรัสที่มีศักยภาพในการดัดแปลงที่ไร้ขีดจำกัด ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมการกลายพันธุ์ของ Progenitor Virus ได้ โดยเราบังคับให้มันส่งผลกระทบเฉพาะความสูงของมนุษย์ เราก็จะได้ไวรัสที่สามารถเพิ่มหรือลดส่วนสูงของมนุษย์ได้ตามต้องการ ด้วยเหตุนี้เอง ตัว Progenitor Virus จึงได้กลายเป็นต้นแบบในการพัฒนาไวรัสอีกหลากหลายสายพันธุ์ภายในเกม Resident Evil มาดูความเป็นมาของเจ้าไวรัสโบราณนี้กันดีกว่า ในยุคสมัยที่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดบนโลก ยกเว้นเหล่าจุลินทรีย์ขนาดเล็ก Progenitor Virus ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกอย่างปริศนา ไวรัสนี้ได้แพร่เชื้อไปยังเซลล์ของจุลินทรีย์ที่กระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ส่งผลให้จุลินทรีย์เหล่านั้นเกิดการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง จนกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่ม ในขณะที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ผสมพันธุ์และสร้างลูกหลานที่ไม่ติดเชื้อไวรัสขึ้นมา ตัวไวรัสเองก็ได้อาศัยอยู่ในสิ่งมีชีวิตบางชนิด และยังคงทำให้พวกมันกลายพันธุ์ไปอย่างช้าๆ เมื่อยุคสมัยผ่านไป คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการวิวัฒนาการมาหลายล้านปี ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในยุคต้นกำเนิดที่ Progenitor Virus จากมา ลักษณะทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตในยุคใหม่ ไม่สามารถทนรับการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของไวรัสได้ เซลล์ที่ถูกไวรัสเข้าควบคุมจึงได้ตายลงทีละเซลล์ กระบวนการนี้ถูกเรียกว่า necrosis และเมื่อเซลล์ส่วนใหญ่ได้ตายลง สิ่งมีชีวิตที่เป็น host ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่า host รอดจากกระบวนการ necrosis มาได้ พวกมันจะอยู่ในสภาพที่อ่อนแอลงอย่างมาก เนื่องจากเซลล์ส่วนใหญ่ของร่างกายถูกไวรัสทำลายไปแล้ว ส่งผลให้ระบบต่างๆภายในร่างกายไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ พวกมันจึงอยู่ในสภาวะเจียนตาย แต่ก็ไม่ตาย และเพื่อความอยู่รอด กระบวนการเผาผลาญภายในร่างกาย จะกระตุ้นให้ host กระหายโปรตีนในปริมาณมาก ซึ่งโปรตีนเหล่านั้นสามารถหาได้จากเนื้อสดๆของสิ่งมีชีวิตอื่น ทำให้สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อมีพฤติกรรมก้าวร้าว และพยายามกัดกินเนื้อของสิ่งมีชีวิตอื่น นี่คือที่มาที่อธิบายว่าทำไมซอมบี้ภายในเกมมันถึงต้องกินเนื้อคน แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งมีชีวิตที่รอดจากกระบวนการ necrosis มันก็น้อยมาก เหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ติดเชื้อ Progenitor Virus จึงได้ล้มตายกันไปจนหมด เมื่อ host ส่วนใหญ่ตาย ตัว Progenitor Virus ที่ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้จึงแทบสูญพันธุ์ไปจากโลก แต่ยังมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่สามารถเข้ากับ Progenitor Virus ได้อยู่ นั่นก็คือดอกไม้ที่มีชื่อว่า Sonetreppe หรืออีกชื่อหนึ่งที่แฟนเกมน่าจะรู้จักกันดีก็คือ Stairway of the Sun ตัว Progenitor Virus ได้อาศัยอยู่ในดอกไม้ชนิดนี้ เสริมสร้างคุณลักษณะทางชีวภาพและอายุขัยให้กับมัน เดินทางผ่านกาลเวลาไปหลายยุคหลายสมัย ที่ราบที่ดอกไม้เหล่านี้เคยเติบโต ก็ได้กลายเป็นถ้ำที่อยู่ใต้ดิน โดยสุดท้าย ดอกไม้ Stairway of the Sun ได้ถูกค้นพบโดยชนเผ่านิพายา ชนเผ่าโบราณที่อาศัยอยู่ใต้ดิน เผ่านิพายามีความเชื่อและนับถือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ พวกเขาเชื่อว่าดอกไม้มีความเกี่ยวข้องกับเหล่าเทพที่พวกเขานับถือ ชาวเผ่ารุ่นปัจจุบันจึงได้สร้างวิหารที่มีชื่อว่า Garden of the Sun ล้อมรอบบริเวณที่พบเจอดอกไม้เอาไว้ และได้จัดตั้งพิธีการกินดอกไม้เพื่อคัดเลือกผู้นำของเผ่า เมื่อพวกเขากินดอกไม้เหล่านี้เข้าไป Progenitor Virus เองก็ได้เข้าสู่ร่างกายของพวกเขาด้วย อย่างที่ผมเคยบอกไป สิ่งมีชีวิตในยุคสมัยใหม่ไม่ได้มีสารพันธุกรรมและลักษณะทางชีวภาพที่เหมาะสมกับ Progenitor Virus นั่นทำให้ชาวเผ่าส่วนใหญ่ที่กินดอกไม้นี้เข้าไปล้มตายจากผลกระทบของไวรัสกันหมด ทว่าท่ามกลางชาวเผ่าทั้งหมด กลับมีบางคนที่มีสารพันธุกรรมพิเศษที่สามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อสู้กับ Progenitor Virus ได้ ส่งผลให้ตัวไวรัสอ่อนแอลง การกลายพันธุ์ที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับ host จึงถูกยับยั้งเอาไว้ กลับกันตัวแอนติบอดีมันไม่ได้กำจัดการกลายพันธุ์ที่ส่งผลดีกับ host ออกไป ทำให้ host มีลักษณะทางชีวภาพที่เหนือธรรมชาติ เช่น ไม่แก่ มีพละกำลัง ความเร็ว รวมถึงสติปัญญาที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปอย่างก้าวกระโดด ทั้งนี้ร่างกายของ host จะยังคงรูปลักษณ์มนุษย์เอาไว้ ยกเว้นบริเวณดวงตาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับตาของสัตว์เลื้อยคลาน ถ้าใครยังไม่เห็นภาพ ให้ลองนึกถึงอัลเบิร์ตเวสเกอร์ในภาคที่ 5 ก็ได้ครับ ชาวเผ่านิพายาที่สามารถรอดจากพิธีกรรมนี้ได้ จะถูกตีความว่าได้รับพรจากเทพแห่งดวงอาทิตย์ และได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำของเผ่า ถึงโอกาสที่จะมีคนรอดมาได้สักคนมันจะน้อยมากๆ แต่ผู้นำของเผ่าที่ได้รับผลกระทบจากไวรัส จะสามารถขึ้นครองอำนาจได้เป็นระยะเวลาหลายร้อยปี ด้วยสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น รวมถึงประสบการณ์ที่สั่งสมผ่านอายุขัยที่ยืนยาว ชนเผ่านิพายาจึงมีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการมากกว่าเผ่าอื่นในยุคเดียวกันอย่างมาก เวลาต่อมา เผ่านิพายาได้ทำการทดลองป้อนดอกไม้ Stairway of the Sun ให้กับสัตว์ชนิดต่างๆ เพื่อที่จะสร้างอาวุธชีวภาพเป็นของตัวเอง โดยพวกเขาจะขังสัตว์กลายพันธุ์เอาไว้ในหลุมลึก และจะมีพิธีกรรมการสังเวยสมาชิกในเผ่าให้เป็นอาหาร แต่สุดท้าย สิ่งที่พวกเขาสร้างมันกลับมาทำลายพวกเขาเอง เหล่าสัตว์กลายพันธุ์ที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมา หลุดออกมาจากหลุมที่ขังพวกมันเอาไว้ และได้เข้าโจมตีนครใต้ดิน อารยธรรมของชนเผ่านิพายาได้ล่มสลายลง ผู้นำของเผ่าและเหล่านักรบ ต่อสู้แลกชีวิตกับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของพวกเขา ชาวเผ่าที่รอดชีวิตเพียงหยิบมือ จึงได้ตัดสินใจละทิ้งเมืองใต้ดิน และมุ่งหน้าออกเดินทางไปยังดินแดนเบื้องบน แต่ก็ยังมีเหล่านักรบบางส่วนที่อาสาจะพิทักษ์วิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้เก็บดอกไม้ Stairway of the Sun เอาไว้ เพื่อไม่ให้เผ่าอื่นนำมันไปใช้ประโยชน์ หลายพันปีผ่านไป ในช่วงศตวรรษที่ 19 ถ้ำของชนเผ่านิพายาได้ถูกค้นพบโดยนักสำรวจชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเฮนรี่ ทาวิส โดยตัวเฮนรี่ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมของนิพายาและตำนานดอกไม้วิเศษที่สามารถมอบพลังเหนือธรรมชาติให้กับมนุษย์ แต่ทว่าพี่ชายของเขากลับไม่ต้องการให้เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เขาจึงได้กระจายข่าวลือว่าการค้นพบของเฮนรี่นั้นเป็นเรื่องหลอกลวง ทั้งนี้เป้าหมายที่แท้จริงของพี่ชายเฮนรี่ก็คือการยับยั้งไม่ให้คู่แข่งทางธุรกิจเข้าไปแย่งชิงแร่มีค่าภายในถ้ำ แต่ผลกระทบที่ตามมาจากการกระทำนี้กลับทำให้เขาใจสลาย เมื่อเฮนรี่ได้เสียชีวิตในเวลา 2 ปีถัดมา เนื่องจากความซึมเศร้าและความเครียดสะสมที่หนังสือของเขาล้มเหลว ถึงแม้ข่าวลือจะถูกปิดบังมากขนาดไหน แต่ตัวพี่ชายเฮนรี่ก็ไม่รู้เลยว่าในศตวรรษต่อมา งานสำรวจของน้องชายของเขาจะได้สร้างหายนะให้กับโลกใบนี้ ในช่วงปี 1966 งานเขียนของเฮนรี่ได้ไปสะดุดตานักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่ประกอบไปด้วย ดร.ออสเวลล์ อี สเปนเซอร์ ดร.เจมส์ มาคัส ดร.เอ็ดเวิร์ด แอดฟอร์ด ดร.แบรนดอน เบลลี่ และคนสุดท้าย ดร.เฮนรี่ เป้าหมายของกลุ่มวิจัยนี้ก็คือ การสร้างมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่มนุษยชาติในปัจจุบัน หลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับดอกไม้วิเศษ ดร.เจมส์ มาคัส ก็ได้ตั้งสันนิษฐานว่าความสามารถเหนือมนุษย์ที่ดอกไม้มอบให้ เกิดจากไวรัสที่สามารถเปลี่ยนแปลงเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้ พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่าไวรัสนั้นมีจริงหรือไม่ ทั้ง 3 จึงได้ออกเดินทางตามหาดอกไม้ Stairway of the Sun ในทวีปแอฟริกาตามบันทึกของเฮนรี่ ทาวิส หลังจาก 3 เดือนแห่งการสำรวจ พวกเขาก็ได้ค้นพบวิหาร Garden of the Sun และดอกไม้วิเศษที่เติบโตอยู่ในนั้น เมื่อทำการตรวจสอบ พวกเขาก็สามารถยืนยันได้ว่าภายในเซลล์ของดอกไม้ มีไวรัสปริศนาแฝงตัวอยู่ โดยดร.มาคัสได้ตั้งชื่อให้กับไวรัสตัวนี้ว่า Progenitor Virus หลังจากการค้นพบ ทั้ง 3 ได้เก็บตัวอย่างของดอกไม้กลับไปศึกษาและวิจัยต่อ ทันทีที่กลับมาถึงทวีปยุโรป ดร.เจมส์ มาคัสก็ได้เริ่มทำการศึกษาทดลองเพื่อหาความสามารถของเจ้าไวรัสปริศนาตัวนี้ โดยเขาได้ฉีดมันเข้าไปในเซลล์ของแบคทีเรียที่ตายแล้ว ผลปรากฏว่าไวรัสตัวนี้มีความสามารถในการซ่อมแซมเซลล์ที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตได้ รวมถึงมีความสามารถในการทำให้เซลล์เกิดการกลายพันธุ์ในระดับสูงอีกด้วย การค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาในตอนนั้น แต่ถึงผลลัพธ์มันจะน่าทึ่ง ทางมหาวิทยาลัยที่มาคัสทำงานอยู่ ก็ปฏิเสธผลงานวิจัยของเขาโดยอ้างว่าข้อมูลที่เขาวิจัยนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ส่งผลให้ทางรัฐบาลไม่อนุมัติเงินทุนให้กับงานวิจัยของดร.มาคัส และเมื่อไม่มีเงินทุน งานวิจัยก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เจมส์ มาคัสจึงได้หันไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรักของเขา ดร.ออสเวลล์ อี สเปนเซอร์ ซึ่งตัวสเปนเซอร์ที่มาจากตระกูลขุนนางก็มีเงินทองมากมาย รวมถึงเขายังมีกองทุน Spencer Foundation เพื่อใช้สำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอีกด้วย หลังจากที่สเปนเซอร์ได้มอบทุนให้กับงานวิจัย ดร.มาคัสจึงได้มาอยู่ภายใต้การดูแลของเขา และเริ่มงานวิจัยของเขาต่อโดยมีเงื่อนไขที่ว่า มาคัสจะต้องวิจัยในพื้นที่ปราสาทของสเปนเซอร์เท่านั้น และจะต้องไม่ติดต่อกับบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ แต่ถึงอย่างนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือ พวกเขามีเงินทุนไม่พอในการวิจัยในระยะยาว สเปนเซอร์ มาคัส รวมถึงเพื่อนคนอื่นๆ จึงได้จัดตั้งบริษัท Umbrella Pharmaceutical ขึ้นมาในปี 1967 วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบริษัท Umbrella นั้นมี 2 อย่าง 1 คือเพื่อวิจัยและสร้างมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ให้สำเร็จ โดยจะใช้ชื่อโปรเจกต์หลักนี้ว่า The Wesker Project 2 คือการสร้างอาวุธชีวภาพขึ้นมาจากการทดลอง แล้วนำไปขายให้กับฝ่ายที่ต้องการเพื่อแลกกับข้อมูลและเงินทุนสำหรับงานวิจัย แน่นอนครับว่าเป้าหมายทั้งสองอย่างนี้ถูกปิดเป็นความลับที่รู้กันแค่กลุ่มวิจัยของดร.สเปนเซอร์เท่านั้น ส่วนฉากหน้าของบริษัท Umbrella ที่มีต่อสาธารณชนก็คือ บริษัทที่ผลิตและพัฒนายาทั่วๆไป ในเวลานี้เอง สเปนเซอร์ก็ได้สร้างแมนชั่นขนาดใหญ่ขึ้นมาในภูเขาอาร์คเล่ โดยเขาจะใช้ชั้นใต้ดินของแมนชั่นเป็นศูนย์วิจัยในการสร้างอาวุธชีวภาพ ซึ่งจะเป็นต้นเหตุการระบาดของ T ไวรัสในเกมภาคแรก ทีมวิจัยของสเปนเซอร์ได้ตกลงที่จะแยกย้ายกันไปศึกษาและทดสอบ Progenitor Virus ตามสถานที่ต่างๆทั่วโลก สเปนเซอร์จะทำงานที่ศูนย์วิจัยอาร์คเล่ มาคัสทำงานที่ Umbrella Executive Training School ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณภูเขาอาร์คเล่เช่นกัน เอ็ดเวิร์ด แอชฟอร์ด และลูกของเขาอเล็กซานเดอร์ แอชฟอร์ด ได้ตั้งศูนย์วิจัยขึ้นในแอนตาร์กติกาและดำเนินการวิจัยต่อที่นั่น ดร.แบรนดอน เบลลี่ทำงานในเกาะแกดิเวลที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ซึ่งที่นั่นก็เป็นบ้านเกิดของเขาด้วย ส่วนดร.เฮนรี่จะทำงานอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส เวลาผ่านไป ทีมวิจัยแต่ละคนก็ได้ทำการทดลองไวรัสในแบบของพวกเขาเอง โดยใช้ตัวทดลองตั้งแต่แมลง สัตว์ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ ตัวสเปนเซอร์เองก็ได้ทำการคิดค้นสายพันธุ์ย่อยของ Progenitor Virus ขึ้นมาได้ 2 สายพันธุ์ นั่นก็คือ Type A และ Type B โดยเขาตั้งใจจะทำการทดลองไวรัสนี้ในมนุษย์ และเหยื่อผู้โชคร้ายที่ถูกเขาลักพาตัวมาทดลองก็คือ เจสสิก้าและลิซ่าเทเวอร์ Type A นั้นถูกฉีดให้กับเจสสิก้าผู้เป็นแม่ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ DNA ของเธอไม่สามารถเข้ากับไวรัสได้ และสุดท้ายเธอก็ถูกกำจัดทิ้งในฐานะตัวอย่างการทดลองที่ล้มเหลว ส่วนไวรัส Type B ได้ถูกฉีดให้กับลิซ่าผู้เป็นลูกสาว ผลปรากฏว่าไวรัสสามารถเข้ากับ DNA ของเธอได้เป็นอย่างดี ทำให้เธอได้รับพละกำลังและความสามารถที่เหนือมนุษย์ แต่ทว่าไวรัสกลับทำให้สภาพจิตใจของเธอย่ำแย่ลงอย่างมาก จนเธอไม่สามารถรักษาระดับสติปัญญาของมนุษย์เอาไว้ได้ หลังจากที่เหล่านักวิจัยได้ใช้ตัวอย่างไวรัสจากดอกไม้ไปจนเกือบหมด พวกเขาก็ค้นพบว่า Progenitor Virus ในดอกไม้ไม่ยอมเพิ่มจำนวนขึ้น ส่งผลให้งานวิจัยทั้งหมดที่ใช้ไวรัสตัวนี้ต้องหยุดชะงักลง สุดท้ายปัญหานี้ก็ได้รับคำตอบจากดร.เบลลี่ เขาค้นพบว่าการจะทำให้ไวรัสกลับมาจำลองตัวเองได้อีกครั้ง ตัวดอกไม้จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เฉพาะเจาะจงมากๆเท่านั้น ซึ่งก็คือภายในวิหาร Garden of the Sun นั่นเอง และพวกเขาก็ไม่สามารถจำลองสภาพแวดล้อมแบบนั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือ การกลับไปที่แอฟริกาเพื่อสกัดเอาตัวอย่างไวรัสจากดอกไม้ และส่งมันกลับไปยังศูนย์วิจัยของแต่ละคน สเปนเซอร์จึงได้ตั้งแลบทดลองที่อยู่ภายในบริเวณวิหาร และส่งดร.แบรนดอน เบลลี่ที่เป็นผู้ค้นพบเรื่องนี้เข้าไปบริหารแลบนั้น หลังจากที่เพาะพันธุ์ไวรัสในวิหารอยู่หลายเดือน ตัวอย่างของ Progenitor Virus ก็พร้อมที่จะถูกส่งมอบไปยังแลบต่างๆ ทุกคนในทีมวิจัยจึงสามารถทำการทดลองต่อได้ ในเวลานี้เอง ไวรัสที่เรารู้จักกันดีอย่าง T ไวรัสและ G ไวรัสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ต่อมาหลังจากเหตุการณ์ไวรัสระบาดในแรคคูนซิตี้ งานวิจัยผิดกฎหมายของบริษัทอัมเบร่าก็ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ส่งผลให้บริษัทต้องปิดตัวลงในปี 2003 หลังจากการล่มสลายของอัมเบร่า สเปนเซอร์ได้ทำการลบหลักฐานการมีอยู่ของวิหาร Garden of the Sun รวมถึงกำจัดทุกคนที่รู้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้ที่อยู่ของ Progenitor Virus ถูกเปิดเผย แต่สุดท้ายในปี 2006 อัลเบิร์ต เวสเกอร์ที่ร่วมมือกับบริษัทไทเซลอยู่ณขณะนั้น ก็ได้รู้ถึงที่อยู่ของมัน และได้นำ Progenitor Virus ไปพัฒนาต่อเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่า อูโรโบรอส หลังจากจบเหตุการณ์ใน Resident Evil ภาคที่ 5 องค์กร BSAA ก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่ Garden of the Sun ซึ่งเราเองยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เพราะว่าตัวเกมเองก็ไม่ได้มีการพูดถึงสถานที่แห่งนี้อีกเลย โดยสรุปแล้วตัว Progenitor Virus ถือว่าเป็นไวรัสที่มีอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณ ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเซลล์ให้กลายพันธุ์เป็นอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นความสามารถที่เหนือกว่าไวรัสอื่นๆภายในเกม Resident Evil เป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นตัวไวรัสดั้งเดิมกลับมีผลข้างเคียงที่อันตรายเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิต จึงทำให้ผู้ติดเชื้อมีโอกาสรอดจากกระบวนการกลายพันธุ์ที่น้อยมาก มันจึงถูกใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนาไวรัสสายพันธุ์อื่นๆต่อไป เอาล่ะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้รู้ความเป็นมาและบทบาทของมันภายในจักรวาล Resident Evil แล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความสามารถและลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อ Progenitor Virus จะเป็นยังไงกันบ้าง ความสามารถของไวรัสชนิดนี้ก็คือการซ่อมแซมเซลล์ที่ตายไปแล้วให้กลับมามีสภาพปกติได้ หรือถ้าดีกว่านั้น มันจะสามารถกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำ ต่อให้เซลล์นั้นจะตายไปเป็นเวลานานแล้ว Progenitor Virus ก็ยังสามารถชุบชีวิตมันกลับมาได้ ส่วนใหญ่แล้ว Progenitor Virus จะพัฒนาเซลล์จนเกินขีดจำกัดของมัน ทำให้ร่างกายของ host เกิดเนื้องอก หรือมีสัดส่วนที่ผิดธรรมชาติ แต่เซลล์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาก็จะมีความแข็งแกร่งที่เหนือธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าลักษณะอาการของสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง โดยที่ลักษณะอาการเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โผล่ออกมาใน host ตัวเดียว แต่นี่คืออาการทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยมันถูกเก็บข้อมูลมาจากตัวทดลองหลาย ๆ ตัว ผมจะแบ่งพวกมันออกเป็น 8 อาการหลัก ๆ ด้วยกัน อย่างแรกคือความกระหายเนื้อสดๆของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ติดเชื้อ อย่างที่ผมเคยบอกไป ลักษณะอาการนี้เกิดจากร่างกายที่อ่อนแอของผู้ติดเชื้อต้องการพลังงานเป็นอย่างมาก พวกมันเลยต้องกินโปรตีนที่อยู่ภายในเนื้อสดๆของสิ่งมีชีวิตเพื่อความอยู่รอด อาการที่ 2 พฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งเกิดมาจากการที่ไวรัสเข้าไปทำให้ระดับฮอร์โมนภายในร่างกายปั่นป่วน อาการที่ 3 คือการขยายขนาดของร่างกาย เจ้าไวรัสมันจะไปเพิ่มระดับของ growth hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเติบโต เมื่อฮอร์โมนตัวนี้มีมากผิดปกติ มันจึงส่งผลให้ร่างกายของ host ขยายใหญ่ผิดธรรมชาติ รวมถึงมีโอกาสที่ host จะพัฒนากรงเล็บและเขี้ยวแหลมออกมาตามร่างกายอีกด้วย อาการที่ 4 คือการเปลี่ยนแปลงของความสามารถในด้านการแพร่พันธุ์ แมลงที่ติดเชื้อไวรัสจะสามารถแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วและมีปริมาณมากขึ้น ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ติดเชื้อไวรัสจะไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงไม่เห็นอาวุธชีวภาพระดับ baby ภายในเกม อาการที่ 5 คือผลกระทบต่อสมอง ไวรัสชนิดนี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้ช่วยให้สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็จะเข้าไปทำลายสมองแทน ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว host มีลักษณะทางชีวภาพเข้ากับไวรัสได้หรือไม่ อาการที่ 6 ดวงตาของ host จะเปลี่ยนไปคล้ายกับดวงตาของสัตว์เลื้อยคลาน อาการที่ 7 การขยายตัวของหัวใจ อาจจะเป็นการที่หัวใจมีจำนวนมากขึ้น หรือว่าจะเป็นการขยายขนาดของหัวใจ ซึ่งในบางกรณีมันก็อาจจะออกมานอกร่างกายของ host เลยก็ได้ และสุดท้าย อาการที่ 8 เส้นเลือดของ host จะกลายเป็นสีดำและมีขนาดใหญ่ผิดปกติ อาการนี้เกิดจากการที่ร่างกายพยายามจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาสู้กับไวรัส แต่เนื่องจาก Progenitor Virus มันมีความสามารถเหนือกว่าไวรัสทั่วไปมาก ทำให้ระหว่างที่ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน มันก็ได้ทำลายตัวเองไปด้วยในเวลาเดียวกัน จนก่อให้เกิดการอักเสบของอวัยวะภายในและเส้นเลือด จะเห็นได้ว่าลักษณะอาการทั้งหมดที่ผมพูดไป พวกเราน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วผ่านศัตรูของเกม Resident Evil ถึงอาวุธชีวภาพส่วนใหญ่จะไม่ได้ถูกสร้างมาจาก Progenitor Virus โดยตรง แต่ลักษณะอาการเหล่านี้ก็สามารถตกทอดไปยังไวรัสที่มี Progenitor เป็นต้นแบบ ดังนั้นอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างจาก T ไวรัสหรือ G ไวรัสก็สามารถแสดงหนึ่งในลักษณะอาการเหล่านี้ได้ทั้งหมด การสร้างอาวุธชีวภาพขึ้นมาจาก Progenitor Virus โดยตรงถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าผลข้างเคียงที่อันตรายเกินไปของมัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเจ้าไวรัสตัวนี้อยู่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น Licker Beta ที่เราได้เห็นกันใน Resident Evil ภาค 5 ซึ่งเจ้า Licker ประเภทนี้เกิดจากการนำ Licker รุ่นก่อนที่เราได้เห็นกันในภาค 2 มาฉีด Progenitor Virus ซ้ำเข้าไปอีกที ส่งผลให้พวกมันมีมวลกล้ามเนื้อและประสาทสัมผัสที่ยกระดับมาจากรุ่นก่อนหน้า จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเทียบกับ Licker ในภาคที่ 2 แล้ว Licker ในภาคที่ 5 ตัวใหญ่กว่า อึดกว่า รวมถึงมีกล้ามเนื้อที่มากกว่าด้วย อีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นปลิงกลายพันธุ์ที่ดร.มาคัสจับมาทดลอง ซึ่งตัวปลิงพวกนี้มันมีสารพันธุกรรมที่เข้ากับไวรัสได้อย่างเหลือเชื่อ จนทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธชีวภาพที่เกิดมาจาก Progenitor Virus ความสามารถของพวกมันก็คือ มันสามารถรวมร่างจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ และสามารถแพร่พันธุ์ได้จำนวนมากในเวลาสั้นๆ แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่างจากอาวุธชีวภาพอื่นๆ ก็คือ การที่พวกมันสามารถแชร์ระบบประสาทภายในสายพันธุ์ของตัวเองได้ ส่งผลให้พวกมันสามารถทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไร้ที่ติ อย่างที่ว่าไปครับ การนำ Progenitor Virus มาสร้างอาวุธชีวภาพโดยตรง ไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ เพราะว่าโอกาสสำเร็จนั้นมันน้อยมากๆ นั่นจึงทำให้เกิดการพัฒนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีการใช้ Progenitor Virus เป็นต้นแบบแทน และนั่นก็คือ T ไวรัสที่พวกเราคุ้นเคยนั่นเอง ตัววิดีโอเกี่ยวกับ T ไวรัสรวมถึงสายพันธุ์ย่อยอื่นๆของมันทั้งหมด เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สุดท้ายนี้ Progenitor Virus ก็เป็นอีกหนึ่งไวรัสที่มีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนาน และเป็นต้นแบบของไวรัสแทบจะทุกชนิดในเกม เป็นไวรัสผู้ให้กำเนิดอย่างแท้จริง ผมจะต้องขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะสนุกกับการรับชมไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบวิดีโอแนวนี้ สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดไลค์และ Subscribe และผมจะสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับ Resident Evil รวมถึงเกมอื่นๆออกมาให้คุณผู้ชมดูทุกอาทิตย์แน่นอน วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี สวัสดีครับ